สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับ กับเกม Genshin Impact โดยในคลิปนี้จะพามาทำกิจกรรมใหม่กันนะครับ โดยจะเป็นกิจกรรมรูปถ่ายราวกับภาพวาดนะครับ โดยมันจะเป็นกิจกรรม rerun เมื่อก่อนเคยมีกิจกรรมแบบนี้มาแล้วนะครับ ที่เมืองอินาซึมะ โดยเรามาเริ่ม quest กันเลยนะครับ โดยจะมีเนื้อเรื่องอยู่ว่าเมื่อก่อนนะครับ คุณอาดากิริเคยจ้างเราให้ไปถ่ายรูปในอินาซึมะนะครับ เพื่อเขาจะเอามาวาดรูปประกอบ light novel ของในการเขียนนิยาย โดยในรอบนั้นทำให้มียอดขายขายดีมาก ส่วนในรอบนี้เขาต้องการรูปถ่ายจากเมืองมอนทาริเย่และก็ซูเมรุนะครับ โดยเมื่อถ่ายเสร็จเราจะได้ของตอบแทนด้วยนะครับ และเมื่อเราคุยเสร็จนะครับ ให้เรากดมาตรงหน้ากิจกรรมเพื่อจะได้ดูนะครับว่าเราต้องถ่ายรูปตรงไหนบ้างหรือที่ไหนบ้างนะครับ โดยในหนึ่งวันของกิจกรรมนะครับ เขาจะกำหนดรูปมาให้เราถ่ายสองที่นะครับ แล้วมันจะมีเงื่อนไขในการถ่ายรูปอย่างเช่น ในรูปที่หนึ่งนะครับ เราต้องถ่ายเป็นตัวละครธาตุลม และกำลังใช้ skill ธาตุลมด้วยนะครับ ให้เรากดไปที่รูปนะครับ เขาจะพาไปสถานที่ที่เราต้องถ่ายรูป เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นตัวละครที่มีธาตุลมนะครับ ถ้าในทีมยังไม่มีธาตุลม เน้นให้เป็นตัวละครที่ใช้ skill โดยไม่ต้องกระโดดนะครับ
待たせちゃった？
เพราะถ้ากระโดดมันจะสูงเกินเฟรมที่ต้องถ่ายรูปแล้วเราจะถ่ายไม่โดนตัวละครนะครับ และให้เปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่นะครับ เป็นกล้องอันนี้ด้วยนะครับ แล้วให้เรากดเตรียมตัวถ่ายรูปนะครับ มันจะมีรูปมาให้เราเลือกสามแบบ เราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ มันจะเป็นมุมมอง แล้วหลังจากนั้นเราใช้ skill ธาตุแล้วก็กดที่รูปกล้องนะครับ
足元に気を
เพื่อถ่ายรูปก็จะเป็นอันเสร็จของภาพที่หนึ่งนะครับ
けて。
แล้วหลังจากนั้นให้กดเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับ เพื่อรับ Primogem สามสิบ Primogem แล้วก็ไปต่อกันที่รูปที่สองนะครับ โดยในภาพที่สองเนี่ยนะครับ เขาจะให้เราเปลี่ยนเป็นตัวละครธาตุหินตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ตัวละครยืนอยู่ในท่าที่ว่าง โดยท่าที่ว่างเนี่ยหมายถึงว่าให้ปล่อยให้ตัวละครยืนเฉยๆนะครับ แล้วมันจะมีท่าทางออกมาเอง
行動るんだ。
แล้วก็เปลี่ยนตัวละครเป็นธาตุหินนะครับ ตัวอะไรก็ได้ แต่ของผมใช้อาบิโดนะครับ
了解。
แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเลือกมุมมองไหนก็ได้ มุมมองทั้งสามมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็คือจะเหมือนกันหมด และในตรงนี้ก็รอนะครับ รอจนกว่าตัวละครจะมีแสดงท่าทางออกมาเองนะครับ เราไม่ต้องขยับเขยื้อนมัน แล้วเมื่อตัวละครขยับปุ๊บนะครับ เราก็กดรูปกล้องเพื่อถ่ายภาพทันทีเลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จในภาพที่สอง แล้วเราก็เข้ามารับ สามสิบ Primogem นะครับ โดยในกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด วัน เราจะได้รับ Primogem ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ Primogem นะครับ จากกิจกรรมนี้ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย